เฮียนมุนเจ้าเป็นเฮียนเศรษฐี มูลนี้มูลฟังย่ำลุกย่ำนางขอให้เงินลังไหลห้องกินจะได้หกยกจะได้ลงสาธุ รวยจะได้สุขเตียให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลย นะครับมาเลยพี่น้องบ้านพ่อใหญ่พี่น้องวัดสะพังพี่น้องบ้านเพิงพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลเอายกไปยกไปผูกเด้อผู้ใดสิผูกมาผูกเด้อ พวกมาไล่ผู้ใดเสียมากก็มาเด้อกันเด้อทุกคนยกขึ้นแล้วจะปีนขึ้นไปผูกก็บ่เป็นหยังดอก มาใส่ยามยักโอ้นะครับโอ้ยเดินซ่อนเนาะยามลกไว้ในบ้านเขาอย่างดีตัวนี้ ยามลกหันอีกอย่างดีตัวนี้ยามหมันตัวนี้เนาะ มาใส่ดอกมาใส่โอ้ยเอาบุญสร้างศาลาพระผลยาคู่
สาธุ
เติมน้ำผลยาคู่ครับเติมน้ำผลยาคู่ขออนุโมทนาสาธุ บุญหมั่นควรเยินนอนกลางคืนในฝันดีมีโศก นอนกลางเว้นยังมีโรคไข้มาเบียดมาเบียนขอให้เฮียนบุญเป็นเฮียนเศรษฐีเลย บุญมีบุญวางย่ำลูกย่ำนางแขวนทางไหนห้อง ผมแย่แล้วดิ เอา แล้วบอกว่าโอ้ยเราเป็นเศรษฐีอะไรวะเนาะ สาธุครับสาธุ สาธุวัตถุเนาะ21 บาทต่ออายุ เอา ยกไปเลย บาทนี้ยกต่อฟ้าขึ้นไปแล้วสัญญากันกับเลิศ สัญญากับอ่างพวกมาเลยอย่าถิ่มลงมา หาเพอีโปอย่าถิ่มลงมา ให้เส้นถุงลงมาตัวไหวไม่ออกบูซ่าเมียบาน เสร็จไม่ออกไปพร้อมรถไฟมอเตอร์ไซค์สามล้อ นะครับ ในคลองเฮี้ยนคลองสร้างคลองบ้านคลองที่ลูกหลานยกเฮี้ยนยกสร้างบ้านใหม่เอาผักให้โปผืนนี้ไปยกไปย่อเลย เอามาใส่ยามน้ำผลยาคู่สาธุ อุบะมุมามุมามหามงคลด้วย จะได้ช่วยจักเทีย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบุญปั่นควรยืน กินจะได้หกยกจะได้ลงเพียงเพียงปีได้สูงขึ้นเพียงตาทำมาค้าขึ้นในพวกผู้ขาสูงขึ้นขึ้นยอดต่อฟ้า ขอบุญจงรักษาเทพเทวดาคุ้มครองเด้อ นะครับมาบุญนพลอาจารย์จรุน นะครับให้เป็นเทพเทวดาเทพเดนิยมพ่องไปสรรเสริญเจริญรุ่งเรืองสาธุ มาใส่ผู้ขามาใส่ นะครับขออนุโมทนา เอา
มาแล้ว
สร้างยกไปเทียบเลยครับ
พอมาเด้อ เป็นเจ้าภาพผู้ชายนี่ไม่รู้เสียทำไม ผู้ชายอยู่ห้องเนี่ย
ศาลาหลังนี้นี่ยกเทียเดียวไม่ออกไม่ได้ยกอีกจักเดียวหลวงปู่ใหญ่บอกแล้ว เอามาที่นี่ สร้างเหมือนผู้ครองเราไปกับเหมือนผู้ครองยกไปเทียบพาเลย เหมือนผู้ใส่แล้วก็สร้างไปยกเลยเอาพวกมาไล่มาผูกเอาพวกมาไล่มาผูก เอาพวกผูกมาไล่มาผูก พ่อขาสร้างเนาะ สาธุเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์เด้อ แขนเนี่ยผู้จะรุ่นเองอย่างนี้นี่บ้าน ซ้ำกันกับบ้านห้องนี่นะ
บูชา ผ่านที่เรื่องบาทก็บาทเนาะ
99 บาทผู้ขา ลงมาแล้วบูชาเพื่อบาท99 บาท พวงมาลัยมี10 บาท ให้เลยเพื่อบาทเลยผู้ขา ครับผมให้เพื่อบาทเลย
ผมมงคลโลก
เอาไปเทียบพาซะ เมื่อเราอื่นมองไหนเห็นจังไหน เอา สาธุแม่อยากใส่เนาะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย แม่ถือว่าใส่ผู้ใส่อีก 2,000 กองสาธุ โอ้ ธรรมดาเลยมาแม่มาผู้ใดสิใส่มาก็เดี๋ยวเห็นพูดออกเป็นข้าวก็เดี๋ยวเห็น สาธุครับขออนุโมทนา ให้ได้ทุกสิ่งสมปรารถนา
เราถึงมาก เรียก
เอาเดี๋ยว เอาเพิ่นมอบให้กรรมการ เดี๋ยวเพิ่นมอบให้กรรมการ เอาไปคล้องเด้อไปผูกเด้อ ไปคล้องไปผูกไปเอาบุญน้ำปัญญาคู่โอ้ยไม่ออก ผมลืมบอกอาจารย์จรุ่นแหม ปีนี้ยกฉัตรเด้อปีหน้ายกซอฟ้าว่าสิวันสิ แม่ออกท่านดีดีเงินเดือน600นะครับ เดือน600ว่าเหลือจักบาทผู้ละคนก็ได้ ให้ร่ำให้รวยจะได้ช่วยจักเจียเด้อให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาตั้งใจพี่น้องว่าตามผู้ขายเด้อวันนี้เด้อ อะโหพุทโธ อะโหธัมโม อะโหสังโฆ กองบุญกองนี้ เป็นกองบุญ อันยอดเยี่ยม เป็นกองบุญ อันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งไว้แล้ว ในศาลาโรงธรรม พระพุทธศาสนาแห่งนี้ สาธุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ อนาคเตกาเล สัพเพเทวา อนุโมทันตุ ขอปวงเทพเทวดา ที่ข้าพเจ้าได้เชื้อเชิญมา มีท่านอาจารย์ปลัดสุริยา ปภัสโร ประกอบพิธีบวงสรวงปวงเทพไทยเทวา พระภูมิเจ้าที่มเหสักหลักบ้านหลักเมือง จงมาโมทนา ยินดี ยกช่อฟ้า ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนัตถัง อภิปูชยามิ สาธุ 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 พวกผู้ข้ากินทั้งสร้างสัตว์นี้ กินอย่าได้บก จกอย่าได้ลง ให้มีแต่คำว่าร่ำรวย อย่าได้ซวยจักเทื่อ ให้พวกผู้ข้าพากันขึ้นยงๆ อย่าได้ลงจักเทื่อ เฮ็ดเพียงตีนให้สูงขึ้นเพียงตา ทำมาค้าขึ้นสูงขึ้น โป่งขึ้นคือยอดช่อฟ้าเด้อผู้ข้าเด้อ สาธุ เอาไปเทียบท่าบัดนี้ สลิงลงมาแล้วเอาไปเทียบท่า รถ 8031 หยับรถเนี่ยพี่น้อง 8031 หยับรถเจ้าของบอกเด้อ หาช่อฟ้า เพิ่นขี่รถเจ้า ขอบคุณครับ 8031 หยับรถหน่อยแน่ ขอบคุณพี่น้องบ้านกอกนะครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านกอก พี่น้องบ้านเขานะครับ พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับ ยกช่อฟ้าแล้ว หนึ่ง สิแจกพวงมาลัยพวงละ 19 บาท เมียบ้าน สอง สิแจกผ้าแพรโป้ผืนละ 99 บาท เมียบ้าน สาม ผลไม้สิแจกฟรี เครื่องบวงสรวงสิแจกฟรี เทวดากินอิ่มแล้วเฮาไปกินบัดนะครับ เอา โอ้ย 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 เอาตีคอออกก่อนพ่อใหญ่ หาคอออกก่อน มา มาเลยเฮา มีบ่ของน้อย มีแต่ของแจก บ่มีของคนคือว่า
ก็ถามไปนำเขาไปกับตั้งแล้วมันมัด เอาไปเลยพูด
โอ้ย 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 พระเอกของงานเด้อบัดนี้ เอาไปจับฝ้ายเด้อบัดนี้เด้อ ไปจับฝ้ายเด้อ เพราะว่าฝ้ายช่อฟ้ามันหนักตัวไปมาทางนี้บ่ได้ ผู้ใดอยากยกช่อฟ้ามันต้องไปทางพู้นบัดนี้